สนับสนุนโดย โออิชิบุฟเฟ่
สวัสดีครับได้เวลาของข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกวันนี้เริ่มต้นที่จังหวัดพิษณุโลกครับ ไปดูความสามารถของคุณครูจังหวัดพิษณุโลกครับ รับงานก็คือตระเวนสอนนักเรียนทางด้านดนตรีครับตามอำเภอต่างๆที่ห่างไกลตัวเมือง ด้วยความที่เป็นศิลปินดนตรีครับเห็นอะไรเป็นเครื่องดนตรีไปหมดนะครับ ดูนะครับที่ล้อมตัวของคุณครูทัศนะกุลสุวรรณครูหนุ่มวัย 45 ปีอยู่เนี่ยครับดูยังไงก็ไม่ใช่เครื่องดนตรีแต่สามารถเล่นได้ครับ บอกว่านี่คือเสียงเพลงจากเครื่องครัวครับ ดูนะครับเครื่องครัวทั้งนั้นนะครับที่ไม่ใช่เครื่องครัวก็อันเนี้ยครับตาช่างครับ และฟังครับ ใช้ตะเกียบตีเครื่องครัวเป็นเพลงจันทร์ คนรุ่นใหม่อาจจะไม่คุ้นเคยกับเพลงจันทร์ครับ ฟังอีกสักเพลงกันแล้วกันนะครับเชื่อว่าลูกเด็กเล็กแดงแม้กระทั่งฝรั่งต่างชาติรู้จักเพลงนี้หมดแล้วครับ เพลงไทยที่คนต่างชาติรู้จักมากที่สุดก็คือลอยกระทง นอกจากร้องได้แล้วยังรำได้ด้วยครับ ยังอยู่ที่พิษณุโลกครับไปที่วัดอรัญญิกครับ นี่เป็นบรรยากาศงานศพครับ เกือบทุกคนสวมชุดดำ แต่บรรยากาศไม่เหมือนงานศพทั่วไป ดูนะครับ มีดนตรีลูกทุ่งตะวันตกครับหรือว่าเพลงคันทรีนะครับบรรเลงด้วย Take Me Home Country Road ครับ คนร้องก็ตายไปแล้วนะครับจอห์นเดนเวอร์ถามว่าทำไมจึงเป็นอย่างนี้คำตอบก็คือนี่เป็นงานศพของคุณจตุพรจึงประเสริฐครับหนุ่มวัย 53 ปีเพิ่งเสียชีวิตเมื่อวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมาด้วยโรคมะเร็งครับ คุณจตุพรนั้นรักเพลงคันทรีตะวันตกมากครับเป็นทั้งนักดนตรีนักร้องเป็นเจ้าของร้านอาหารครับร้านของแกก็เลยมีเพลงคันทรีซึ่งตัวเองเล่นเองวันหนึ่งนะครับเป็นมะเร็งปรากฏว่าด้วยความรักเพลงคันทรีครับไม่เลิกร้องครับร้องจนใกล้จะถึงวาระสุดท้ายของชีวิตฟังคุณวิชุดาภรรยาเล่าให้ฟังสักนิดก็ได้ครับ
40 กว่าปีที่เขาเล่นดนตรีมาถึงจนถึงวินาทีสุดท้าย เกือบถึงวินาทีสุดท้ายค่ะ วันที่เขาป่วยหนัก ไม่มีแรงเขาก็ยังขึ้นเล่นดนตรี
เมื่อเสียชีวิตไปแล้วครับทั้งเพื่อนฝูงญาติพี่น้องและภรรยานั้นก็จัดให้ครับผู้ตายได้สั่งเสียไว้แล้วว่าอย่าโศกเศร้าครับขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็มีเพลงคันทรีมาบรรเลงในวันงานศพด้วย ทั้งหลวงพ่อหลวงพี่เข้าใจดีก็ไม่ว่าอะไรครับ ก็เป็นคนเข้าใจชีวิตเข้าใจความตายแล้วก็เดินไปถึงความตายอย่างองอาจ นอกลู่สุดท้ายครับเดินทางไปที่จังหวัดชัยภูมิครับ นี่เป็นบรรยากาศของงานมุทิตาจิตข้าราชการครูที่เกษียณอายุของจังหวัดชัยภูมิจำนวน 193 ท่านครับ งานนี้เป็นงานใหญ่ของจังหวัดครับเป็นการขอบคุณคุณครูทุกท่านนะครับที่รับราชการมาด้วยความอุตสาหะวิริยะแล้วก็เสียสละครับ ในงานนี้ครับรติรสในดาวเกี้ยวเดือนหรือว่าน้องนุ่นรมิดาประภาสโนบลไปร่วมงานด้วยเพราะว่าคุณพ่อของเธอเกษียณอายุในปีนี้เหมือนกัน ก็มีการขอถ่ายรูปกันมากมายทีเดียวครับ มีการแจกพระพุทธรูปไปบูชาทุกท่านครับ พิธีบายศรี งานยิ่งใหญ่จริงๆครับเห็นแล้วก็ปลื้มใจ ในระหว่างบายศรีครับ คุณครูทุกท่านก็ตั้งใจฟังด้วยความสงบ ยกเว้นคุณครูท่านเนี่ยครับ ลูกสาวนะครับเพิ่งให้ของขวัญวันเกษียณอายุราชการเป็นแท็บเล็ตครับ ใช้ยังไม่คล่องครับเพื่อนฝูงก็มาสอน เนี่ยครับ สมาธิอยู่กับแท็บเล็ตครับเป็นของใหม่แม่มันสนุกจริงๆดูจากวันนี้ยังไม่ค่อยชำนาญครับพรุ่งนี้มะรืนนี้สัปดาห์หน้าครับ คล่องแล้วแล้วก็สามารถเข้า Google ได้ เล่นไลน์ได้คราวนี้แหละครับ ลูกสาวมาชวนคุยสามีมาชวนคุยอาจจะไม่ได้ยินแล้ว
เฮ็ดไปเที่ยละคน
พบกันใหม่วันจันทร์ครับข่าวนอกลู่